นิมนต์ครับ ตามผมมาเลยครับ
ตามที่เจริญทรัพย์
ขณะนี้ค่ะสามเณร ลงเรือข้ามฟากค่ะ เพื่อที่จะไปที่ ฝั่งวัดอรุณค่ะ
ครับได้เลยครับนั่งตรงไหนก็ได้ครับเพียงแต่ว่าอย่ายืนเดี๋ยวเรือมันจะโคลง ตรงไหนก็ได้ครับ
ชอนใช่ไหมลูกโตโยต้าโอเค
ครบเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ค่ะ จะข้ามเรือ นั่งเรือข้ามฟากไปฝั่งวัดอรุณ
คือลักษณะเรือเนี่ยจะมีหลายทรง ลักษณะเรือแบบนี้เนี่ยโอกาสที่ จะน้ำเข้าเนี่ยไม่มีเพราะว่ามันเป็นชายหาด ใช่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 
น้องเนนชอบไหม
ลักษณะ
เคยนั่งไหมครับ
จะเป็นเหมือนเรือเล็กจะต่างกับเรือ
ผมเคยนั่งเรือ VIP ครับ
แต่เรือ
เหรอ
ที่มันมีอาหารอยู่ใน
อ๋อเหรอครับ
บนเรือ เคยนั่งแล้วค่ะแต่ตอนเป็นเณรยังไม่เคย
เดี๋ยวเราจะไปฝั่งโน้นนะลูก เดี๋ยวเราจะไปฝั่งวัดโน้นข้ามฟากไปฝั่งโน้นครับ
โอ้ไปแล้ว
ไปแล้วครับ แต่ไม่ได้เคยนั่งไหมลูก
ครับ
ชอบไหม ครั้งแรก นะครับน้องเนนนะครับ เคยนั่งไหม
จำไม่ได้ครับผม
ไม่ได้
เข้าไม่ได้
พี่เคยโดดน้ำไหม
แล้วมันมีงวดที่สามเณรนิดเดียวอ่ะ
ชอบไหมครับแมงมุม ทำไมจ่อยๆอะครับ
ไม่มีแรงครับ
เฮ้ยหนุกไหมครับลูก เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้น
น้อยโอ้นี่น้อยมากเลยเห็นนะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว นี่ค่ะ
เราเห็นแบบเราวางเลยเต็มเลยเดินมาสวยเลยใช่ใช่
นี่ค่ะ เราจะไปฝั่งโน้นค่ะฝั่งวัดอรุณ
ก็ เต็ม เราภาพ รอบเราเว้ยภาพสวยเลยในพื้นที่ แต่เราไม่ยืนอยู่แล้วไงให้นั่งอย่างนี้นะ อ๋อต้องเพราะว่าอย่างเงี้ย
ชอบไหมครับ
ดีๆลูกดีๆลูกทำดีๆ
ชอบไหมครับ ชอบไหม
ลักษณะของเรือไม้ก็จะเป็นอย่างนี้
ชอบไหมลูก
อันนี้วันนี้เรือเนี่ยเราใช้ ค่าใช้จ่ายคนละบาท ไปหลังไป10 บาท 10 บาทแล้วแต่ คนละบาท
ถึงแล้วค่ะ
ปลอดภัย
ถึงแล้วค่ะ
มันไม่มีทางไปไหนมันจะอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีที่ขังน้ำไม่มี เดินนะปลอดภัย แต่ระหว่างลงเดี๋ยวต้องรอเรือเขาออกเดี๋ยวจะจับขึ้นโป๊ะนี่
ถึงแล้วฝั่งพัทลุง
โป๊ะเนี้ยพี่
พอดีกันโอเคได้
โป๊ะนี้ได้นะโอเคแต่อย่าเพิ่งขึ้นนะให้ผมจัดการให้เรียบร้อยก่อน ให้ผมเรียบร้อยก่อน ให้เรือเทียบสนิทอย่างเมื่อสักครู่เนี่ย แล้ว
ถึงแล้วค่ะ
เพราะว่า ตรงนี้จะความระวัง
เดิน
ครับ ครับได้ยาวๆครับเรือแน่ ครับ ครับได้เลยครับยินดีครับยินดีมากๆครับ ครับงั้นผมขออนุญาตลาเลยครับครับครับ
แบบโรงแรมนี่ไม่ได้แจ้งผมอุ้ยขอบคุณครับกราบนมัสการครับผม ยังไม่ได้รับเนาะ
เมตตา ใน แทน สมณเณร
พร้อมนะครับ
เออถ้าพี่อาทิตย์มามันจมแน่ ถ้าไอโยงมาก็จมแน่
นิมนต์ครับ